กระทรวงแรงงานจับมือบสย.โดนใจแรงงานพัฒนาอาชีพฟรี เข้าถึงแหล่งเงินทุนต่อยอดชีวิตมั่นคง วันที่ สอง ตุลาคม ณ ห้องเมจิก โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวชัน กรุงเทพมหานคร ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการพัฒนาทักษะและส่งเสริมการประกอบอาชีพ ระหว่างนายธวัช เบญจาทิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กับดอกเตอร์รักษ์ วรกิจโภคาทร กรรมการและผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม โดยมีนายชาคริต เดชา รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และนางดุสิดา ทัพวงศ์ รองผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม เป็นพยานในการลงนาม
แล้วก็พยายามจะแมทช์ให้คนมีงานทำให้ได้ ในงาน Job Expo ก็จะเป็นอัตราว่างเป็นเรื่องของงานในระบบนะคะเป็นแรงงานในระบบเสียส่วนใหญ่ก็คืองานแบบมีนายจ้าง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้ เป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือกำลังแรงงานและประชาชนให้มีอาชีพที่มั่นคง
วัตถุประสงค์ที่เราจับมือร่วมกันเนี่ยคือเป็นความต้องการเดียวกันว่าเราต้องการช่วยพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบ ทั้งที่อยู่เป็นอาชีพอิสระอยู่แล้ว แล้วก็ทั้งที่อยากจะเปลี่ยนมาทำอาชีพอิสระ ถ้าทำอาชีพอิสระอยู่แล้ว แล้วก็ติดขัดขาดเงินทุนขาดทักษะมาฝึกกับเรามีแหล่งเงินทุนให้ ถ้าเคยเป็นแรงงานที่มีนายจ้าง วันนี้อยากจะมาทำอาชีพอิสระ อาชีพอะไรที่เหมาะกับคุณ คุณมีทักษะอะไรเดิมอยู่ อยากจะได้ทักษะอะไรใหม่มาหากรมพัฒน์หากรมพัฒน์เสร็จเราฝึกทักษะให้เสร็จ จะไปเปิดกิจการเล็กๆ ขนาดจิ๋วเนี่ยแค่ สามหมื่น ห้าหมื่น บาทสำหรับบางคนเนี่ยเขาไม่มีนะคะแหล่งเงินทุนตรงนี้ทางบสย.ก็เอาโครงการดีๆตรงนี้มาช่วยต่อยอดให้ให้กู้ได้ได้อัตราดอกเบี้ยต่ำจากหลายๆธนาคารที่บสย.ค้ำประกันวงเงินสินเชื่อนี้ให้
อย่างวันนี้ที่เรามาลงนาม เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยเราพูดถึงคนที่ต้องการมีอาชีพอิสระ วงเงินที่เราค้ำประกันสูงสุดตอนนี้คือ สองแสน บาท ซึ่ง สองแสน บาทเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นธุรกิจของสินเชื่อนอกระบบเนี่ยมันร้อยละยี่สิบต่อเดือนหรือร้อยละห้าสิบต่อเดือนในช่วงนี้ วันนี้เราก็สามารถทำให้ราคาของสินเชื่อคือตัวดอกเบี้ยเนี่ยต่ำลงไปเป็นอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบต่อปี อันนี้คือเราเข้าไปช่วยปิดความเสี่ยงของธนาคารหรือสถาบันการเงินโดยที่ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ครับ
ทั้งนี้ นายธวัช เบญจาธิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้กล่าวถึงพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการพัฒนาทักษะและส่งเสริมการประกอบอาชีพ ระหว่างกระทรวงแรงงานและบสย.วันนี้ถือเป็นการยกระดับการพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่เปิดโอกาสให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ ผ่านการค้ำประกันสินเชื่อของบสย.โดยบสย.ประสานสถาบันการเงินที่พร้อมจะให้สินเชื่อแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน สิบเก้า แห่ง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ผ่านการฝึกอบรม ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ด พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน สำนักข่าว Thailandplus รายงาน